พี่หินเหรอคะ เสียงรถก็ยังไม่มานี่ แค่ลมพัดเองเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณจ๋า สายเองค่ะ ไม่ต้องทำหน้าตกใจเหมือนเห็นผีหรอกนะคะ ขาก็ไม่มีแรง เดินไปไหนก็ไม่ได้ แถมยังอยู่คนเดียวอีก น่าสงสารจังเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวสายช่วย
คุณยังไม่ตายอีกเหรอ
ทำไมพูดกับสายแบบนั้นล่ะคะ ไม่ดีใจเหรอคะ ที่สายยังไม่ตาย ดูมองเขาสิ แกน่าจะได้เห็นสีหน้าของแกตอนนี้นะ ตกใจมากเลยเหรอที่เจอฉัน ฉันไม่ตายง่ายๆ ฉันยังไม่ได้แก้แค้นแกเลย
แก้แค้นอะไรของคุณ
ตีหน้าโง่เก่งเหลือเกินนะ เมื่อก่อนแกฉลาดกว่านี้นะ แกหาทางกำจัดฉันกับลูกฉันมาโดยตลอด ดูถูกเหยียดหยามสารพัด แล้วแกยังมาถามอีกเหรอ ว่าฉันแค้นอะไร ความแค้นของฉันก็คือแก ฉันสูญเสียทุกอย่างก็เพราะแก แกมันน่าจะตายไปพร้อมกับแม่ของแกตั้งนานแล้ว
อย่ามาพูดถึงแม่ฉันนะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ ในเมื่อแม่แกเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
ว้าว หนูจ๋า ระวังลมลูก
เดี๋ยวให้หินไปดูให้ค่ะ ไปดูคุณจ๋าเลยลูก ครับ ที่นี่สวยจังเลยนะจัน บ้านใครเหรอ
ก็บ้านสวนของคุณอมเล่นะสิ เวลาอยากเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็พากันมาพักผ่อนที ถ้าสายชอบอะก็มาบ่อยๆได้นะ มาพายเรือเก็บผลไม้กันสนุกดี
บ้านของผมที่ไหนล่ะ บ้านของคุณต่างหาก
ของจันเหรอคะ
ผมทำเรื่องโอนชื่อเจ้าของบ้านเป็นชื่อคุณแล้วนะ วันนี้ก็กะจะมาเซอร์ไพรส์เจ้าของบ้านคนใหม่ไง หืม สายดูเพื่อนคุณหน่อยสิฮะ นี่ ดูสิว่าเขาดีใจหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นั่นสิคะ จันทำไมเธอทำหน้าแบบนั้นล่ะ
ก็คุณอมเรศเนี่ยแหละชอบทำอะไรให้ตกใจอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
<laughs> แต่สรุปชอบหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ชอบสิคะขอบคุณนะคะ
อะไรกันแค่ขอบคุณเฉยๆมันคงไม่ได้หรอกแบบเนี้ยมันคงต้องให้รางวัลด้วยนะ
คุณน่ะคนเยอะ
<laughs> ไม่เป็นไร ผมไม่ถือ
แม่แกเป็นคนเอาทุกอย่างไปจากฉัน ทุกอย่างที่ฉันควรได้
คุณพูดบ้าอะไร พ่อฉันรักแม่ไม่ได้รักคุณ
เขาต้องรักฉันเขาต้องรักฉัน
เขาไม่เคยรักคุณเขาแค่สงสารคุณ
เขาต้องรักฉัน
เขาไม่เคยรักคุณเขาแค่สงสารคุณ
หุบปาก แกไม่ต้องพูด ฉันจะทำให้แกพูดไม่ได้อีกต่อไป เหมือนกับที่เคยทำกับแม่ของแก
คุณทำอะไรแม่ฉัน
BUGABOOINTER